ตัสสวัสดีครับ สวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเช่นเคยเราอยู่กับ preview ก่อนเกมนะอยู่กับ Easy Preview นะจะพยายาม preview ให้เยอะมากขึ้นนะครับ เพื่อนๆถามเข้ามาเยอะโดยเฉพาะคู่ที่บรรยายสดเนี่ยมินแน่งยังไงก็มี preview วันนี้เรายกคู่ใหญ่ที่เตะในคืนวันอาทิตย์ครับ นั่นก็คือทางลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านเจอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้เองเนี่ยต้องใช้คำว่าจะดีจะแย่มาจากไหน แต่ถ้าได้มีโอกาสเจอกันเนี่ยคือฟุตบอลสนุกทุกนัดแน่ๆครับไม่ว่าจะเป็นความเดือดดาลจำนวนใบเหลือง หรือว่าการเตะกันแบบไม่มีเหตุผลเนี่ยคู่นี้เนี่ยเกิดขึ้นทุกครั้งนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับฝากไว้ด้วยครับเพื่อนๆคนไหนถ้าชอบการบรรยายสดหรือการ preview ก่อนเกมดีๆก็สามารถกดไลค์หรือกดติดตามให้กับทาง e s i Studio ได้นะครับเราเริ่มกันที่ความพร้อมของทางเจ้าบ้านกันหน่อยดีกว่าครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเองในช่วงหลังเนี่ยถือว่าเป็นภาพที่ไม่ชินตาเท่าไหร่ครับเพราะพวกเขาพ่ายมา 3 นัดติด แต่ถ้าเราดูจากรายละเอียดของเกมจริงๆ ก็ถือว่าเข้าใจได้ครับ เพราะว่า 3 เกมล่าสุดที่พวกเขาแพ้โดยเฉพาะนัดล่าสุดที่พ่ายให้กับเชลซีเนี่ยต้องชมทางเชลซีนะว่าวันนั้นน่ะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์และเล่นได้ค่อนข้างดี ส่วนลิเวอร์พูลเองเนี่ยด้วย character ของฟุตบอลเอยรูปแบบการเล่นหรือแม้กระทั่งตัวผู้เล่นในการจูนซึ่งกันและกันเนี่ยอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่ ส่วน 2 นัดก่อนหน้าเนี่ยมันไปเป็นการเยือนกาลาตาสลายอย่างเงี้ย โอ้โห เยือนกาลาเนี่ยก็เข้าใจได้ครับ กาลาบอกบอลไม่เตะเตะแต่คนนะ ส่วนนัดที่แพ้กับทางคริสตัลพาเลซก็ถือว่าต้องชมความดีความชอบให้คริสตัลพาเลซแหละลิเวอร์ไม่ได้แย่ครับวันนั้นแต่พาเลซเขามาดีจริงๆนะครับ ซึ่งสภาพของตัวผู้เล่นของทางลิเวอร์พูลที่มีโอกาสจะได้ลงในช่วงวันอาทิตย์นี้เนี่ยเอาจริงๆหลักๆเลยคือปัญหาอาการบาดเจ็บต้องเช็คฟิตทางโกนาเต้ครับเพราะว่าโดยเฉพาะนัดล่าสุดที่เล่นกับเชลซีเนี่ยเห็นได้ชัดครับว่าเจ้าตัวนี่วิ่งจนตะคริวขึ้นเลยนะ ส่วนไลอันกาเวนเบิร์กเองเนี่ยล่าสุดเนี่ยมีรายงานว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บที่ hamstring คราวนี้ต้องดูครับว่าจะเป็นจริงแล้วว่าหลังจากที่ไปรับใช้ทีมชาติแล้วโอ้โหในทีมชาตินี่กาเวนเบิร์กนี่แกดีดอยู่ตัวเดียวครับส่วนอาริซองเบเกอร์เนี่ยพักยาวอยู่แล้วก็ 11 รายชื่อผู้เล่นตัวจริงผู้รักษาประตูก็เป็นมาบาดัสวิลลี่ครับคู่เซนเตอร์เองอาจจะมีการปรับเปลี่ยนครับถ้าโกนาเต้ไม่ไหวเวอร์จิลฟานไดอาจจะมีสิทธิ์ที่จะได้คู่กับทางโจโกเมสด้านซ้ายมิลอสเคอร์เคสด้านขวาคอนเนอร์แบตรี่ครับ3ตัวกลางเนี่ยอันนี้น่าสนใจครับเพราะว่าฟอร์เรนเวียตมีโอกาสได้สตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงเพราะอย่าลืมว่าแม็กอลิสเตอร์เองเพิ่งไปรับใช้ทีมชาติมาแล้วอลิสเตอร์เขาอยู่อาร์เจนตินา เวลาเขาไปรับใช้ทีมชาติเนี่ยกลับมาในสภาพร่างกายมันจะไม่เหมือนพวกเวียตเอยพวกกาเวนเบิร์กหรือพวกบอลไลน์ที่เตะอยู่ในยุโรปการเดินทางจะง่ายกว่านะอันนี้ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจส่วน 3 ตัวหน้าเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาครับริมเส้นฝั่งซ้ายอย่างโคดี้กักโปเล่นในทีมชาติผลงานดีเลยนะส่วนโมฮัมเหม็ดซาร่าก็ถือว่าพาอียิปต์เข้าฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้ส่วนหน้าเป้าในช่วงหลัง อาร์เนอร์สล็อตเองน่าจะสตาร์ทเป็นทางอเล็กซานเดอร์อีซักครับเพราะว่า 2 นัดล่าสุดก็เป็นทางอเล็กซานเดอร์อีซักที่ได้สตาร์ทก่อนแล้วเป็นทางฮูโกอิกิติเก้ที่เปลี่ยนลงมาก็ถือว่า 11 รายชื่อผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลไม่ได้แย่ครับแต่ปัญหาของลิเวอร์พูลเองอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องเกมรับโดยเฉพาะฝั่งขวาไม่ว่าจะเป็นโกนาเต้เอยหรือตัวสำรองที่จะเปลี่ยนลงมาหรือแม้กระทั่งคอนเนอร์แบดลี่ครับคอนเนอร์แบดลี่เองในฤดูกาลนี้เนี่ยไม่สามารถยึดตัวจริงแบบ 11 ผู้เล่นตัวจริงตั้งแต่ชุดแรกได้มีการเอาโดมินิกบอสไลน์สลับมาเล่นเป็นแบ็คขวาแทนบ่อยครั้งและที่สำคัญการลงมาของแบดลี่เนี่ยมันฝากความหวังมากเกินไปน้องเล่นมีความกดดันแล้วก็เสียใบเหลืองแทบจะทุกนัดเลยครับนัดนี้ก็ต้องดูว่าแบดลี่เองกับเกมใหญ่แบบนี้จะได้สตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงก็ถือว่าตัวผู้เล่นของลิเวอร์พูลก็จะประมาณนี้เลยนะคราวนี้เราข้ามไปฝั่งทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงฟีฟ่าเดย์หรือคัดบอลโลกที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่านักเตะหลายๆคนเองก็ไปกับรับใช้ทีมชาติแต่ก็ไม่ได้ใช้ร่างกายอะไรเยอะแยะมากมายครับปัญหาอาการบาดเจ็บก็มีแค่ทางนัสเซอร์มาซาอุยนะที่ยังต้องเช็คฟิตอยู่แต่มาซาอุยเองในช่วงหลังก็แทบจะไม่ได้เป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยส่วนตัวอื่นๆที่คาดว่าจะได้ลงของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผู้รักษาประตูน่าจะยังเป็นทางรัมแมนครับเพราะว่านัดที่ผ่านมาที่เจอกับซันเดอร์แลนด์ผลงานดีเหลือเกินคือแฟนบอลเนี่ยให้แรมแมนแน่นอนอยู่ที่ผู้จัดการทีมแหละ แกจะมาเปลี่ยนอะไรนัดนี้หรือเปล่าครับส่วน3เซนเตอร์น่าจะเป็นทางมาไทเดอริกด้านขวาเลนนี่โยโรครับด้านซ้ายลุคชอ4ตัวกลางบูโน่เฟอร์นันเดสคาเซมิโลด้านขวาเป็นอามัดเดโรด้านซ้ายแพทริกดอกูครับส่วน3ตัวหน้าครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยแต่ถ้ายืนพื้นอาจจะเป็นไบอันเอโมโมมาเตอัสคุนยาหรือแม้กระทั่งเบนจามินเซสโกแต่อย่าลืมครับว่ามีตัวสอดแทรกอย่างเมสันเมาส์ซึ่งรูเบนอาโมริมในช่วงหลังเนี่ยถึงบอกว่าตัวผู้เล่นของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่น่าเป็นห่วงครับตัวที่น่าเป็นห่วงคือผู้จัดการทีมนี่แหละครับเพราะว่ารูเบนอาโมริมในช่วงหลังเนี่ยวันไหนที่แกโชคมาเนี่ยแกจับใครลงไปก็เล่นดีหมดแต่ถ้าวันไหนที่ไม่เป็นใจเนี่ยเอาใครลงเล่นก็ผิดเพี้ยนโดยเฉพาะเมสันเมาส์เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดครับว่าในช่วงหลังเนี่ยรูเบนอาโมริมเลือกใช้เมสันเมาส์หลายนัดแต่มันก็มีแค่บางนัดที่เมาส์ลงมาแล้วมี Impact กับเกมจริงๆอันนี้ถือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างน่าสนใจเพราะเราอย่าลืมนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่การเข้ามาคุมทีมของรูเบนอาโมริมเขาไม่สามารถเก็บชัยชนะแบบ2นัดติดได้เลยมา8เดือนแล้วนัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งชนะซันเดอร์แลนด์มาแล้วนัดนี้เจอกับลิเวอร์พูลคือก่อนหน้านี้นะชนะเบอร์ลี่แพ้ซิตี้ชนะเชลซีแพ้เบรนท์ฟอร์ดอย่างเงี้ยแล้วนัดล่าสุดเจอกับทางซันเดอร์แลนด์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ เจอกันแล้วสนุกกันแน่นอน ถ้าดูจากรายละเอียดของตัวผู้เล่นและสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมเนี่ยต้องยอมรับว่าค่อนข้างสูสีนะ โอกาสที่จะตื้อๆตันๆ แล้วออกด้วยการเสมอมีสูงครับลิเวอร์พูลมีประสิทธิภาพเกมรุกหรือแม้กระทั่งคุณภาพตัวผู้เล่นที่ค่อนข้างดี แต่ปัญหาของพวกเขาคือความโรยราของแผงเกมรับแล้วนักเตะที่ดันขึ้นมาใหม่ ยังไม่เข้ากับระบบของอาร์เนอร์สล็อตมากเท่าไหร่ แล้วสล็อตเองยังต้องการพิสูจน์นักเตะที่ซื้อมาด้วยมูลค่าสูง ก็ต้องดูครับว่าความกดดันของลิเวอร์พูลโดยเฉพาะการเล่นในบ้านนัดนี้จะเป็นยังไง ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย character ของทีมที่ยังไม่คงเส้นคงวาครับ ขึ้นขึ้นลงลง 3 วันดี 4 วันไข้ตัวผู้เล่นการจัดตัวผู้จัดการทีมกัปตันทีมจำนวนการยิงประตูทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถคาดการณ์ได้ คู่นี้เนี่ยฟันธงอย่างเป็นกลางครับ ยังมองว่าถ้าต้องเลือกผู้ชนะจริงๆ โอกาสที่เจ้าบ้านลิเวอร์พูลจะเก็บชัยชนะได้ มีมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอน แต่ถ้าดูจากรายละเอียดและ detail โอกาสที่จะจบด้วยเสมอมีสูงเหตุผลง่ายๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการ ร้างอาถรรพ์เกี่ยวกับการเก็บชัยชนะ 2 นัดติดให้ได้ ส่วนลิเวอร์พูลพวกเขาต้องการพิสูจน์เกี่ยวกับการแพ้ 3 นัดติดมาว่าถ้าสะดุดอีก 1 เกม รูปแบบหรือรายละเอียดต่างๆของลิเวอร์พูลจะไปในทิศทางไหน คู่นี้ถือว่าค่อนข้างสนุกครับ สามารถเชียร์กันได้นะคู่นี้เตะกันในช่วงเวลา 4 ทุ่มครึ่งวันอาทิตย์ครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับริเวอร์จะเปิดบ้านยำแมนยูหรือแมนยูจะยันหรือหลอกลิเวอร์สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาเล่นกันได้ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีช่วงบรรยายสดครับ คือฟันธงเนี่ยไม่เป็นกลางแน่นอนเพราะคนฟันธงเชียร์แมนยูนะก็เดี๋ยวค่อยติดตามอีกทีวันอาทิตย์สำหรับวันนี้ไปเลยครับนี่ก็ที่คืออีซ้ายพรีวิวสวัสดีครับผม